โอ้มายก็อด นางฟ้าเกาหลีปรากฏตัวออกสื่อครั้งแรกหลังแต่งภาพนี้สวยออร่าพุ่ง เข้าพิธีแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับนางฟ้าไอซ์สเก็ตขวัญใจชาวเกาหลี เคยทำสถิติเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์อย่างคิมยูนา และโกยูริม และล่าสุดวันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิมยูนาได้ปรากฏตัวที่งานประกาศรางวัลแห่งปีอย่างมาม่า สองพันยี่สิบสอง โดยครั้งนี้จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากเข้าพิธีแต่งงาน คิมยอนอา อดีตซุปเปอร์สตาร์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นนางฟ้าแห่งวงการสเก็ตน้ำแข็งชาวเกาหลีใต้ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกฤดูหนาวสองสมัย ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นว่านักกีฬาที่ใช้สารกระตุ้นไม่สามารถลงแข่งได้ นี่คือหลักการที่ต้องคงไว้ โดยไม่มีข้อยกเว้น เพราะความพยายามและความฝันของนักกีฬาทุกคนนั้นต่างมีค่าเท่าเทียมกัน